จะเกิดขึ้นถ้าจีนคอมมิวนิสต์แพ้ในสงครามกลางเมืองจีน ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า และพรรคก๊กมินตั๋งเป็นฝ่ายชนะ จีนจะยังคงเป็นสาธารณรัฐเหมือนเดิม พรรคก๊กมินตั๋งซึ่งนำโดยเจียงไคเชกจะยังคงเป็นรัฐบาลจีนแผ่นดินใหญ่ และจีนจะยังคงใช้ระบอบแบบสาธารณรัฐเหมือนที่ดำเนินการตั้งแต่ยุคสาธารณรัฐจีน การพัฒนาประเทศอาจเน้นเสรีนิยมทางเศรษฐกิจและการปกครองตามแนวประชาธิปไตยมากขึ้น การปฏิรูปสังคมเศรษฐกิจแตกต่างออกไป การปฏิรูปที่ดินและนโยบายคนยากจนที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนดำเนินการยุคปฏิวัติปฏิวัติวัฒนธรรมจะไม่เกิดขึ้น จีนอาจมีพัฒนาเศรษฐกิจในรูปแบบทุนนิยมและเปิดให้ประเทศแต่ตั้งแต่เน้นๆคล้ายกับญี่ปุ่นหรือไต้หวัน ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจีนจะเป็นพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกาและโลกตะวันตกในช่วงสงครามเย็นเพื่อต่อต้านอิทธิพลของสหภาพโซเวียต การแข่งขันในเอเชียอาจเปลี่ยนไปเนื่องจากจีนที่เป็นพันธมิตรกับตะวันตกจะมีอิทธิพลต่อภูมิภาค การคงอยู่ของพรรคคอมมิวนิสต์จีน พรรคคอมมิวนิสต์จีนอาจกลายเป็นขบวนการใต้ดินหรือกลุ่มกบฏ และอาจยังคงพยายามก่อการปฏิวัติในจีน ไต้หวันอาจไม่มีสถานะพิเศษ หากพรรคคอมมิวนิสต์จีนแพ้ สาธารณรัฐจีนที่นำโดยพรรคก๊กมินตั๋งจะไม่หนีไปตั้งรัฐบาลที่ไต้หวัน และไต้หวันอาจกลายเป็นส่วนหนึ่งของจีนแผ่นดินใหญ่เหมือนเดิม ไม่มีสาธารณรัฐประชาชนจีน ประวัติศาสตร์การปกครองแบบพรรคเดียวของพรรคคอมมิวนิสต์จีนจะไม่เกิดขึ้น เช่นเดียวกับเหตุการณ์สำคัญอย่างปฏิวัติวัฒนธรรม หรือการปราบปรามที่จัตุรัสเทียนอันเหมินในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า สงครามเย็นจะแตกต่างอย่างไร หากจีนคอมมิวนิสต์แพ้ในสงครามกลางเมืองจีน ลดความเข้มข้นของสงครามเย็นในเอเชีย จีนที่นำโดยก๊กมินตั๋งจะเข้าร่วมฝ่ายตะวันตกตั้งแต่ต้นเพื่อปิดล้อมสหภาพโซเวียตและต่อต้านลัทธิคอมมิวนิสต์ในภูมิภาค ความขัดแย้งในเกาหลีและเวียดนามอาจเกิดขึ้นในรูปแบบที่เบากว่า หรืออาจไม่เคยเกิดขึ้นเลย เพราะขาดเพราะขาดการสนับสนุนจากจีนคอมมิวนิสต์ ผลกระทบของลัทธิคอมมิวนิสต์ในโลก หากไม่มีคอมมิหากไม่มีจีนคอมมิวนิสต์ ลัทธิคอมมิวนิสต์จะไม่มีฐานที่มั่นใหญ่ที่สุดในเอเชีย การสนับสนุนการปฏิวัติคอมมิวนิสต์ในประเทศต่างๆ เช่น คิวบา เกาหลีเหนือ หรือเวียดนาม จะลดลงเพราะขาดจีนเป็นพันธมิตรสำคัญ จีนเป็นพันธมิตรกับสหรัฐและตะวันตก จีนอาจเป็นกำลังสำคัญในการล้อมโซเวียต คล้ายกับบทบาทของญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ในช่วงสงครามเย็น ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนจะแน่นแฟ้นอย่างแรก อาจไม่มีการเปิดสัมพันธ์หรือทางการทูตกับจีนในคอมมิวนิสต์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ไม่มีสองจีน หากก๊กมินตั๋งควบคุมจีนแผ่นดินใหญ่แล้ว ไต้หวันจะยังคงเป็นส่วนหนึ่งของจีน การขัดการแข่งขันระหว่างสาธารณรัฐจีนกับสาธารณรัฐประชาชนจีนจะไม่มี สหภาพโซเวียตจะอ่อนแลลง การไม่มีจีนคอมมิวนิสต์ทำให้สหภาพโซเวียตขาดพันธมิตรสำคัญในเอเชีย การประการปะทะทางอุดมการณ์ระหว่างจีนกับโซเวียตอาจไม่เกิดขึ้น เศรษฐกิจโลกเปลี่ยนไปจีนภายใต้พรรคก๊กมินตั๋งอาจพัฒนาระบบเศรษฐกิจแบบตลาดเสรีตั้งแต่ศตวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ความก้าวหน้าของเศรษฐกิจเอเชียจะอาจจะเกิดขึ้นเร็วกว่าประวัติศาสตร์จริง โดยรวมแล้วสงครามเย็นจะมีลักษณะการต่อสู้ระหว่างสหรัฐกับสหภาพโซเวียตที่อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น โดยไม่มีจีนคอมมิวนิสต์เป็นมหาอำนาจที่สาม ขณะที่เอเชียอาจมีเสถียรภาพมากขึ้นและเร็วขึ้น โลกของเราจะแตกต่างอย่างไร หากไม่มีจีน หากจีนคอมมิวนิสต์แพ้ในสงครามกลางเมืองจีน การเปลี่ยนแปลงในจีน จีนจะเป็นประเทศประชาธิปไตย พรรคก๊กมินตั๋งจะปกครองจีนต่อไปโดยใช้พัฒนาไปสู่ระบอบประชาธิปไตยแบบที่ไต้หวันในเป็นปัจจุบัน แต่เริ่มเร็วกว่าประวัติศาสตร์จริง จะไม่มีสาธารณรัฐประชาชนจีน ชื่อสาธารณรัฐจีน Republicofchina จะยังคงเป็นตัวแทนจีนแผ่นดินใหญ่และไต้หวัน จำนวนและอำนาจของประเทศคอมมิวนิสต์ลดลง ประเทศคอมมิวนิสต์ที่เคยได้รับสนับสนุนจีน เช่นเกาหลีเหนือและเวียดนามเหนือ อาจพ่ายแพ้ไม่ได้กลายเป็นคอมมิวนิสต์ โลกจะมีประเทศที่ปกครองด้วยลัทธิคอมมิวนิสต์น้อยลง โดยอาจเหลือเพียงสหภาพโซเวียตและประเทศเล็กๆ เช่นคิวบา ประเทศในเอเชียจะเปลี่ยนไป เกาหลีเหนือ สงครามเกาหลีอาจจบลงเร็วกว่า และการรวมประเทศเพราะไม่มีจีนคอมมิวนิสต์สนับสนุนเกาหลีเหนือ เวียดนาม เวียดนามอาจจะไม่ได้กลายเป็นคอมมิวนิสต์ หรือสงครามเวียดนามอาจไม่ยืดเยื้อ โดยสรุปว่าเวียดนามนั้น ฝ่ายเวียดนามเหนืออาจแพ้ก็ได้ เวียดนามใต้อาจชนะ ไต้หวันไต้หวันไม่จะกลายเป็นศูนย์กลางของรัฐบาลก๊กมินตั๋งเพราะไม่ต้องลี้ภัยไปจากพรรคคอมมิวนิสต์จีน ระบบเศรษฐกิจโลกจีนเปิดตลาดเร็วกว่าปกติ จีนจะเป็นตลาดเสรีตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ คล้ายกับญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ ภูมิภาคเอเชียพัฒนาเร็วขึ้น การค้าและการลงทุนระหว่างจีนกับโลกตะวันตกจะเกิดขึ้นเร็วกว่าประวัติศาสตร์จริง โครงการสร้างอำนาจโลกมหาอำนาจสองขั้วเช่นสงครามเย็นจะเป็นปะทะจะเป็นการปะทะระหว่างสหรัฐกับสหภาพโซเวียตโดยตรง ไม่มีจีนมหาอำนาจ จีนจะไม่ก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจตั้งแต่ท้ายสหรัฐในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เอเชียรวมศูนย์กับสหรัฐอเมริกามากขึ้น ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และจีนภายใต้ก๊กมินตั๋งจะเป็นพันธมิตรสำคัญของสหรัฐ โลกจะไม่มีการปฏิวัติวัฒนธรรม จีนจะไม่มีเหตุการณ์อย่างการปฏิวัติวัฒนธรรม หรือการปราบปรามผู้เห็นต่างแบบหนักหน่วง ความคิดเห็นเสรีนิยมอาจมีพื้นที่ในประเทศจีนมากขึ้น ประเทศสำคัญในโลก ตัวอย่างเช่น ประเทศที่เป็นระบอบประชาธิปไตยหรือเสรีนิยม อย่างแรก ประเทศแรกคือสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่นภายใต้ อึ๊บ ญี่ปุ่น จีน ภายใต้ก๊กมินตั๋ง ยุโรปและตะวันตก อังกฤษ ฝรั่งเศส และเยอรมัน ประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์หรือเผด็จการสังคมนิยม มีสหภาพโซเวียตซึ่งอาจล่มสลายไปแล้ว เหลือแต่คิวบาแค่เพียงประเทศเดียว โลกที่อาจเกิดขึ้น โลกอาจพัฒนาในแบบที่สงบกว่าและมีแนวโน้มการเจริญเติบโตและทางเศรษฐกิจเร็วขึ้นในเอเชีย เนื่องจากไม่มีความขัดแย้งจากจีนคอมมิวนิสต์ นี่คือผลสรุปถ้าหากจีนคอมมิวนิสต์แพ้ในสงครามกลางเมืองจีน นี่คือก็เป็นประวัติศาสตร์ทางเลือกที่ผมคิดขึ้นมาเองกับ ChatGPT ด้วยนะครับ ก็ขออะไรนะ ถ้าหากผมเผลอพูดผิดบางบางครั้งไป ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่วันนี้ผมก็ เอ่อ ผมเป็นคนที่ชอบประวัติศาสตร์ทางเลือก เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ประวัติศาสตร์ทางเลือก แต่เป็นประวัติศาสตร์คู่ขนานกับเส้นเวลาคู่ขนาน ผมเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับโลกคู่ขนานและทฤษฎีโลกคู่ขนานมากมาย แล้วก็ ผมก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ